เป็นทุกข์เรื่องฝ้า เพราะเคยหน้าดีมาก่อน แต่บัดนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลอีกแล้วค่ะ เพราะว่าลาชูเล่มีนวัตกรรม Face Core สกัดเย็นหรือเซลล์สด ที่จะช่วยลดฝ้าทำให้ ผิวหน้าเราฟื้นฟูนะคะ ด้วยนวัตกรรมซึมลึกลงสู่ใต้ผิวนะคะ Nano Moisturizer Cream และก็ใช้น้อยมากค่ะ ใช้เพียงแค่เม็ดถั่วเขียวนะคะทำให้เราผิวดีได้ แล้วก็มีการผลัดเซลล์แบบเป็นธรรมชาติด้วยสารสกัดที่อยู่ในนี้ถึงปริมาณ 50 ชนิดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ G โปรตีนค่ะ ที่จะช่วยฟื้นฟูผิวและก็สร้างผิวใหม่ให้เรากลับมาอ่อนวัยและผิวเรียบเนียน โดยไร้รูขุมขนแล้วก็ทำให้ริ้วรอยเราจางลงไปได้จริงนะคะ นะคะ ดูการทาแล้วกันนะคะ วันนี้ค่ะ พี่เล็กในวัย 66 นะคะ ที่จะมา ทาให้ดูนะคะ ว่าครีมนี้มีนวัตกรรมช่วยในการฟื้นฟูที่แท้จริง และก็ อย่าลืมนะคะ ฝ้าใหม่ไม่เกิด เราต้องใช้ครีมกันแดดที่มีนวัตกรรมเช่นกันนะคะ Nano Sunscreen ค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเรา ปกป้องจากแสงแดด เพราะทุกวันนี้เราเจอกับรังสีต่างๆ ไม่ว่ารังสี UVA UVB IR จากหน้าจอมือถือแน่นอนค่ะ ว่าจึงเวียนไปเวียนมา บัดนี้ลาชูเล่ได้สร้างนวัตกรรม เพื่อผิวคนเอเชียมานะคะ และก็ช่วยให้ผิวคนเอเชียเนี่ยไม่กลับมาเป็นฝ้าอีกนะคะ เมื่อใช้แล้วเนี่ยปราศจาก สารตกค้างทั้งหลายนะคะ วันนี้ค่ะ ใครมีปัญหาฝ้าทักมาหาพี่เล็กได้เลยค่ะ นะคะ ในวัย 66 ปีตอนนี้นะคะ